อ่ะเนี่ย จะเอาไหมเนี่ย แบ่งแบ่งให้เนี่ยขายน้ำพริกได้ได้กำไรอ่ะ
เออมัน
เนี่ย
ฝากไว้เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยได้กำไรมาสองพันแบ่งคนละพัน คนละครึ่งกัน เนี่ย แค่นี้ค่าโฆษณาที่แบบโฆษณาขายรู้เปล่า เนี่ยอีอีนี่เอออีนี่ร้อยอีร้อยเนี่ยให้ค่าโฆษณาไอเนี่ยกำไรเนี่ยแบ่งคนละครึ่งกัน
ฝากไว้เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ฝากไว้เท่าไหร่
อย่าดังอย่าไปบอกใครนะ
ฮะ
อย่าไปบอกใครนะ
จะไปบอกใครแล้ว
ฮะ
ให้รู้มั้งสิ
อยากจะรู้เหรอ ฝากไว้เท่าไหร่เออ ซื้อกับข้าวกินหมดไม่มีฝากครับ <laughs> อย่า จะเอาตรงไหนมาฝากเล่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่เนี่ย ฮะ
ไว้วังเส
อะไรนะ
เก็บฝากไว้วังเส
เก็บฝากไว้มั่งสิ <laughs> ทำไมทำไมซื้อกินไม่ใช้ก็มีฝากด้วยยะ <laughs> นี่จะถูกหวยแล้วงวดนี้เดี๋ยวมีฝากงวดเนี้ยอย่าดังไปนะอย่าบอก
จะออกก็ยังเนาะ
ฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เว้ยวันนี้เพิ่งสิบเอ็ดอีกเก้าวันสิบวัน <laughs> แล้วไหนแล้วสตางค์มีเท่าไหร่แล้วเราไหนลองมาดูที กระเป๋าตังค์ไปไหนแล้ว หายไปพันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เอามาฝาก ฮะมีเท่าไหร่แล้วก็เอามารวมรวมมาให้ฉันไปฝากเลย <laughs> ฮะยาย ไอ้แล้วได้เท่าไหร่แล้วเราเอามาเอามาเอามาให้ฉันรวมรวมกันแล้วมาฝากเลยให้ไปแล้วนะฮะ
ตังเก่ากูก็ไว้มาเอารวมกันเหรอ
เนี่ย <laughs> ใครไปฝากเอามาที่ในกระเป๋าด้วยเลยที่ให้นี่ด้วยเอามา
เอาไว้เก็บในกระเป๋าเก็บไว้เงี้ยเผื่อ
ฮะ มาสิ เอามาฝาก
เอา
<laughs> ก็บอกอย่าง
เอาเก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อนเหรออ้าวฉันก็นึกว่าจะให้ไปฝากอุตส่าห์ให้ไปรวมไว้
เออ เออ
จะได้รวมได้แล้วนึกว่าจะให้ฉันไปฝากเลยยังไม่ฝากใช่ไหม
ยัง
ยัง
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนยังไม่ให้ไปฝากโอ้โหเอาเก็บไปแล้วเหรอ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนฮะ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน